สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับ เข้าสู่รายการ Podcast นะครับ หัวข้อของการพูดคุยวันนี้ครับประเด็นเรื่อง Artist in Residence
คือ
เกี่ยวข้องเออคืออะไรเกี่ยวข้องยังไงกับงานวิจัยเชิงสร้างสรรค์ ยังไงดีพี่พูดให้ผู้ชมทางบ้าน
อืม
เข้าใจกันก่อนไหมว่า
ครับ
Artist in Residence เนี่ย มันคืออะไร อ่า
Artist in Residence คืออะไร
เอ๊ะ!cademic
เริ่มอย่างนี้ดีกว่าเริ่มอย่างนี้ดีกว่า แบบคำถามแบบจากอินเทอร์เน็ตเนี้ย
ครับ
พี่คะ หนูวาดรูปไม่เป็นเนี่ยหนูอยากเป็นศิลปินได้ไหมอ่า
เป็นได้
เป็นยังไงเป็นยังไง
เอาเราเราเราเล่าจากประสบการณ์ เราเองแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็ ตอนที่เราเรียนจบเนี่ยคือเราว่า อันนี้หมายถึงจบจบปริญญาโทนะ คือเราอยากเป็นศิลปินเรารู้แล้วว่าเราอยากเป็นศิลปิน แต่เราไม่รู้เราจะเอาเงินที่ไหนมาทำงานศิลปะ
อืม
เราก็เลย ต้องหาที่หรือว่า หาใคร สักคนหรือสถาบันอะไรสักสถาบันหนึ่งที่จะ support เราแล้วก็ให้เรา ได้ มีใช้ชีวิตได้แล้วก็ทำงานศิลปะต่อไปได้อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นโปรแกรมที่มันอยู่ต่างประเทศก็ ในยุโรปซะส่วนใหญ่ในเอเชียก็มีนะแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีมีน้อยไอ้โปรแกรมแบบเนี้ยเขาเรียกว่า Artist in Residence ก็คือเอาศิลปิน ไปอยู่เขาภาษาไทยแปลว่าศิลปินในพำนัก
อืม
ก็คือเอาศิลปินเนี่ยไปพักอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ทำงานศิลปะ บางที่อาจจะให้เงินบางที่อาจจะให้ที่พักบางที่อาจจะให้ทั้งเงินทั้งที่พักแล้วก็เงิน
อืม อืม
production ในการผลิตงาน
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ condition ครับ
วันนี้ก็ แย่งพูดไปหมดละจบจบละอ้าว
จบ จบแล้ว
อ้าวเอา
เอ๊ะ!cademic